อันนี้ก็ผาติกรรมสังฆทานของ วันที่ 11 เมษายน 2568 วันที่ 13 เมษายน แล้วก็ ของวันที่ 14 เมษายน 2568 ยอดรวมทั้งหมดก็ 120,235 บาทนะ สังฆทานชุดละ 2,000 บาท 34 ชุด สังฆทานชุดละ 1,000 บาท 8 ชุด สังฆทานชุดละ 500 บาท 34 ชุด สังฆทานชุดละ 100 บาท 261 ชุดนะ สาธุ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  สาธุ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  สาธุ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 
อีก10 นาที
สาธุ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 
สแกนไม่ได้
สาธุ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 
สแกนที่เสาค่ะ ใจเย็นๆ
สาธุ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 
วันพุธ
ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงก็ญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ก็ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกอย่าง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การทำบุญในวันนี้ในครั้งนี้ก็เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ
สาธุ